ไม่อันนั้นเป็น PP น่าจะห้ามจัด
โอ้ยมิกกี้ KAFFEINE ทำอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาจอยกันที่
โอ้โห
Coffee in the Garden นะครับ ที่ The Mall บางกะปิครับ วันนี้ ตอนนี้กำลังกรองกาแฟอยู่นะครับ
อือหื
เปิด ให้มันโคไปเรื่อยๆครับ
อ อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องนี้เหรอครับ เครื่องนี้เรียกว่าเครื่อง cold drip ครับ สามารถใส่น้ำไว้ข้างบนได้ แล้วก็ใส่กาแฟตรงกลางแล้วก็หยด drop ลงมาให้เป็น กาแฟเข้มข้น concentrate ได้ครับ
อ๋อเขาเรียกว่า cold drip หรอ
ใช่ ตัวนี้เรียกว่า cold drip
แล้วอันนี้ต่ออะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เหรอครับต่อสายน้ำแข็งครับ ให้มันหล่อเย็นตลอดเวลา
อ๋อสายน้ำแข็งคือมันเป็นน้ำเย็นเนาะ
ใช่เป็นน้ำเย็นครับ
อ๋อเนี่ยเท่มากเลยอ่ะ เป็นเกลียวๆลงมาอย่างเงี้ย แบบนี้คือ น้ำ น้ำร้อนๆสมมติ drip มาร้อนๆมันก็หล่นลงไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เย็นลงมาเลยครับ
อ๋อมันก็จะเย็นอยู่ตรงนี้
ใช่
โอ้ใช่ใช่ตรงนี้มันเย็นมันทำให้รสชาติกาแฟเป็นไงบ้างฮะ
มัน drop อุณหภูมิครับมันจะทำให้สว่างขึ้นแล้วก็มี acidity มากขึ้นนะครับ
อร่อยขึ้นใน
อร่อยขึ้นแต่ว่ากาแฟบางตัวพวกปานามาเกชาหรือสายพันธุ์เกชาครับ ก็ไม่ควรจะเอามาทำอย่างนี้นะ เพราะว่ามันจะตัด taste note
อ๋อ
เร็วไปครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นที่แบบว่า drip มาแล้วทึบไปหน่อยครับ สามารถใช้ตัวนี้ได้
อ๋อ
มันทำให้สว่างขึ้น acidity เยอะขึ้นครับ
เฮ้ยแบบนี้นี่เอง เฮ้ยแจ๋วมาก อยากชิมแล้วอ่ะ
มาเลย เดี๋ยววันนี้
อันนี้คือทุกตัวผ่าน cold drip หมดเลยปะ
ผ่าน cold drip หมดเลยครับผ่าน cold drop ใช่ครับ
cold drop ปะเขาเรียก cold drop ปะเออ
ผ่านครับ
จริงดิ
นี่เดี๋ยววันนี้จะให้ชิม 4 ตัว แล้วจะมี
ตัวไหนบ้าง
Getting Season แต่เดี๋ยววันนี้จะมีตัวนี้ครับ Ethiopia Cup of Excellence จากฟาร์ม ดังมาให้ชิมด้วยครับ
ว้าว
อันนี้เก็บไว้ตัวสุดท้ายอันนี้เก็บไว้ตัวสุดท้าย
เฮ้ยเดี๋ยวมีตั้งหลายตัวต้องชิมหมดดีมาชิมสี่ตัวได้ยังไงอ่ะ
ได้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  เดี๋ยวตัวนี้ให้ชิมก่อน
<laughs> ตัวไหนเอ่ย
Getting Season
อ๋อ
ตัวนี้นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดจาก KAFFEINE นะคะ Roast by Blue Boy นะครับ
ว้า ว
ตัวนี้จะออกเป็นpassion fruit
ครับ
องุ่นนะครับ แล้วก็มีความลิ้นจี่ แล้วก็พีชเบาบาง ได้ไหม
อืม เฮ้ย
ดีงามไหมดีงามนะ
พีชมาชัดเจนมากอ่ะ
ดีใช่ป่ะ โอเคป่ะ
เฮ้ยพีชชัดมากเลย
ได้ passion fruit ไหม มันมีความแบบว่า
อืม พีชมาก่อน passion มาหลัง
โอเค
หวานหวานท้าย
ได้ เดี๋ยวตัวต่อไปนะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะดื่มง่ายจังเลย
ตัวต่อไปเป็น JH Processing ครับเป็นของอาจารย์เจคนะครับ
อืม มา
ตัวนี้จะเป็น Yellowstone นะครับ แล้วก็เป็นอารมณ์ peach orange เป็นเปลือกส้มแบบหอมๆ อโรมาอโรมานิด
อืม อืม รู้สึกมีความเหลืองเหลือง
ๆ ใช่ใช่
รู้สึกหมดผลไม้สีเหลืองอ่ะ อืมมันคล้ายอะไรสักอย่าง
คร
อืมั
บ
ตอบ
ครับ
โอ้ยนี่มาชิมด้วยว้าว โอ้
You like it huh?
โอ้ ว้าว
Thank you.
โอ้ย
I will have this one for you.
ดูท่าทางแล้วเขาจะชอบแล้วเนี่ย
This is the second one. Can I have a cup,
อื
please?
มเติมเติมเติม
ตัวนี้เป็น Greeting Season ที่เมื่อกี้ที่เล็กลองไปแล้วนะครับ
เฮ้ยพีทพีท
เป็นตัวนี้ครับ
เดี๋ยวลองดูหน้าเขา
You like it?
วะ เออ
This one is Honduras coffee.
ไหนขอด้วย ขอด้วย
The new one. ตัวนี้เป็น JS Process นะครับ
โอ
เป็นอาจารย์เจ๊งฮู
้
Process นะครับ ตัวนี้เป็นกาแฟฮอนดูรัสครับ
อืม
จะออกเหลืองๆนะครับผลไม้เหลืองออก stone fruit นะครับ แล้วก็มีความพีชด้วยครับ แล้วก็มี dry berry
อืม อืมเอาเป็นตัวนั้นที่ผมชิมปะ
เป็นไงบ้างครับ ใช่ เป็นไงบ้าง
เออ
โอเคไหมเหลืองๆใช่ไหมอร่อยใช่ป่ะตัวเดิมนะ
ก็ยังเหลืองอยู่ ตัวเดิมที่ตัวเดิมที่
โอเค
ตัวเดิมที่ชิมนี่หว่า
ใช่แล้ว Another one is gonna be
เออตัวใหม่ตัวใหม่
Crimson นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เหมือนกันครับ เพิ่งออกมาครับ ตัวนี้จะออกเป็นสตรอเบอรี่นิดๆนะครับ
โอ้มีหลากหลาย taste note มากเลยอ่ะ
มีเบอร์รี่นะครับ
อืมออกสตรอเบอรี่เหรอ ว้าว
ครับ
อืม ชัดมากอ่ะ
สวัสดีครับ ชิมได้นะครับ
เฮ้ยชัดกว่านี้ก็อยู่ในทุ่งแล้วอ่ะ
ได้ครับ
มิกกี้ ชัดกว่านี้เออชัดกว่านี้ต้องไปเก็บเองที่สวนแล้วอ่ะ
อร่อยใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ
<laughs>
นะฮะ
เออดูท่าเขาแบบชอบนะ
แล้วก็ เดี๋ยวตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นเอธิโอเปียครับ
อ่า ครับ
Cup of Excellence นะครับ
โอ้ย
This is
มีรางวัลด้วย
the medal prize
อื
from Ethiopia Cup of Excellence Farm
ม โอ้
ตัวนี้ตัวท็อปสุด รอบนี้เอามาให้ชิมที่นี่เลยครับ ใครแวะมาได้กินแน่นอน กล้วยไหม แยมไหม
เดี๋ยว
ได้มะม่วงไหม
มันออกโทนเหลืองนั่นแหละ
นี่ นี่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 
มันเป็นกล้วยกล้วยที่ยังไม่สุกมากอ่ะ
แล้วได้มะม่วงสุกไหม ได้แบบมะม่วงนิดๆ มีความแบบดอกไม้ดอกไม้
อืม
purple purple
เฮ้ยแปลกดีมากแปลกมากตัวนี้ขออีกหน่อยได้ไหมอะ
ได้ได้ได้ ต้องได้แหละ
เฮ้ยแจ๋วมากเลยอ่ะ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ ชิมต่อไหมคะ
อืม
เดี๋ยวตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ
เฮ้ยกล้วยกล้วยมาแบบชัดมากอ่ะ
ตัวนี้นะคะ
อืม
เก็บได้3 อาทิตย์นะคะ
กล้วยกับมะม่วง
ขวดแรกใช่ไหม
โอ้
ตัวแรกเป็นขวดนี้ค่ะ
อืม
ขวดแรกเป็นตัวนี้ใช่ไหมขอบคุณมาก
ใจขอบคุณนะคะ thank you
อ่า
ตัวนี้จะออกเป็น purple candy นะครับ ตัวนี้
ว้าว
เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ
อุ้ย บอกมายังไงก็เหมือนอย่างนั้นเลยอ่ะ
กาแฟดีกาแฟดี
เออกาแฟดีว่ะ
เดี๋ยวตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ
อืม
นี่ครับ
นึกถึงลาเวนเดอร์นะ
ใช่ไหมได้ไหมได้ความลาเวนเดอร์
นึก นึกถึง อืม
ได้ความแบบ candy candy กินแบบกินง่ายๆ
เออใช่ มันเหมือนแบบ
หวานไป
มันไม่ได้ชัดมากนะแต่ว่ามันมาให้นึกถึงเออ
ขอชิมได้ไหมครับ
อ้าวมีกาแฟสวัสดีครับ
ได้ครับเชิญเลยครับผม
มีกาแฟอยู่ฝั่งโน้นนะคะแวะไปได้นะครับ
เชิญครับมันอร่อยมากเลยนะ
คุณอยากกินอะไรครับ
เอาที่พี่
เอางี้เลยค่ะ
เอาที่พี่ present เลยครับ
เอธิโอเปีย
เออตัวเด็ดเลยตัวเด็ดเลยนี่
Cup of Excellence ครับ ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ว้าว
เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ
ลองดูสิ
ของพี่จะเป็นตัวนี้ครับ
ลองดูสิเป็นไงบ้าง
เป็นสตรอเบอรี่ครับ
อายา พริมพริม
มันคือกล้วยกล้วยนะฮะ
เออใช่กล้วยกล้วยถูกต้องครับ
ใช่ครับ ถ้ากินแล้วไม่ได้กล้วยปิดร้านเลยนะ
<laughs> มัน
ถ้ากินแล้วถือได้ครับถือได้ถือดูได้ถือดูได้
เออมันชัดมากเลยนี่ไงนี่ไง นี่ตัวนี้นะสุดยอด
ตัวนี้เป็นฟาร์มรางวัลนะครับ ทามิรูทาเดเซ่ทุกคนเนี้ย ได้เคยได้รางวัลCup of Excellence ปี 2021 คะแนนแต่ 90 เป็น Presidential Award และได้ rank ที่ 1 และ rank ที่ 5 ด้วยครับในปีเดียวกันคืรับ
อ มมีที่มาอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้ว แล้วก็เมื่อปีที่แล้วครับ Cup of Excellence ที่เอธิโอเปียครับเขาไม่มีจัดประกวด แต่ว่ากาแฟของเขาตัวเนี้ยครับ มีคนเอาไปประกวดที่ไต้หวันครับ ที่ World Barista Championship ครับ
ตัวนี้เลยเหรอ
Yes ครับ
เฮ้ย
Yes
โอ้โหต้องมาลองแล้วแหละ
ต้องมาลองครับ
พรุ่งนี้อีกวันเดียวอ่ะ
มาเจอกันนะ
โอ้สุดยอด
เรามาอยู่ที่นี่2 วันนะ คุณต้องมาหาเราแล้วแหละ ใครก็ได้แวะมาครับ
<laughs>
เราจะรอคุณที่ท่าน้ำบางกะปิเช่นเดียวกับพี่เล็ก
เอ้ ยท่าน้ำเอ้ยมีคนมารอเป็นเพื่อนเราแล้วอ่ะท่าน้ำบางกะปิ
คุณ เจมากิน greeting ครับมา
นี่เรารอกันอยู่10 วันแล้วเนาะ
ครับผม
<laughs> 10 วัน
ครับมีสนใจเอาตัวไหนไหมครับ
นี่ผม พี่แบงค์นี่แบบบอกให้มาหาพี่เลยนะ
อ๋อ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น greeting season ของบีวอยครับ
นี่
ตัวนี้
ของเราก็จะมีนี่ ครับโกโก้นะครับ แชมป์จากระยองเลยน้องอาร์มนะแล้วก็ตรงนู้นก็มีนู่น
คือขนุนเหรอ
โกโยนะฮะ
อันไหน
มัทฉะเอ้ยมีน้องมีน้อง
นี่ไง Passion Fruit Grape Jelly Peach Tea ลิ้นจี่ครับ แล้วก็แวะมาหาน้องเมอร์ได้ด้วยนะคะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เมอร์ซี่ครับ เมอร์ซี่
น้องเมอร์ซี่เมอร์ซี่โอ้
ครับเป็นมาสคอตร้านนี้ครับ ตอนนี้เป็นเจ้าของร้านครับ
ย
อันนี้เป็นลูกจ้างประจำครับ ขอบคุณนะครับ เจอกัน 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 ครับ มีเอา